สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินตลาป้องศรีค่ะ เป็นนักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา รหัสนักศึกษา 6121414030 ค่ะ เรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนบางยี่ขันวิทยาคม เขตบางพลัด กรุงเทพมหานครค่ะ ต่อการศึกษานอกระบบมัธยมปลาย ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนิน เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครค่ะ ที่เลือกเรียนสาขานี้นะคะ เพราะคิดว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นมากๆ ทุกวันทุกวัน จึงอยากศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เพราะยังไงงานในอนาคตก็ต้องได้ใช้คอมแน่นอน อยากทำงานเกี่ยวกับด้าน IT Support หรืองานที่ใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ